สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่ 9 นะครับให้ไว้มีเฉพาะฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ เข้ามา2สูตรเด่นบนกับเลขเด่นวิ่งลูก ฮานอยปกตินะครับเข้ามาสูตรเดียวนะครับเลขเด่นวิ่งลูก ฮานอย VIP เข้าเด่นล่าง เลขเด่นวิ่งลูดแล้วก็2ตัวล่างชุดวัดใจ คลิปนี้ฮานอยปกตินะครับ ของวันที่ 10 มีนาคม 2566 5สูตรเหมือนเดิมนะครับ ผลงวดที่ผ่านมา 9 มีนาคม บนออก 205 ล่าง 88 เบิ้ลมาอีกแล้วนะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเลขเด่นวิ่งลูดเลข 8 ตัวนี้นะครับเลขเด่นวิ่งลูดที่ให้ไว้ เข้าเลข 8 นะครับเลข 8 มา 2 หลัก 10 ล่าง กับหน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่ 10 มีนาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นรวมบนล่างนะครับสูตรแรกเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว3งวด หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก0บวก2บวก3บวก2บวก1บวก1 เด่นรวมบนล่าง 358012 นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว จะได้ชุดนี้นะครับ ต่อไปเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่นวิ่งลูด ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว2งวดติด ก่อนหน้านี้อีก35งวดรวมแล้ว37งวด งวดล่าสุดนะครับเข้ามา2หลัก เลข8ตัวเดียวนะครับ จากสูตรนี้นะครับวิธีการคิดใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง บนออก205ล่าง88 2บวก2บวก2บวก0บวก8หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้14ใช้เฉพาะเลข4นำ4บวกเลขคงที่ เลขเด่นวิ่งลูด เลข5เลข8เลข2ต่อไปเด่นบน เป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว15งวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวก หน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก3บวก1มาดูสถิติกันครับทั้งหมด15งวดที่เข้ามา เด่นบนนะครับ ได้เลข1เลข4เลข5สายวิ่งสายลูดชุดวัดใจนะครับ ให้ตัวเดียวนะครับเลข5นะครับงวดนี้ ได้เลขเด่นแล้วนะครับเราก็มาจัด2ตัวบนนะครับว่าจะเหลือเลขอะไรกันบ้าง ตัวเลขสีเหลืองนะครับเป็นชุดเด่น ตัวเลขสีขาวเป็นชุดรอง ชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวบน เด่นล่าง สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว9งวด หลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10บน บวกหน่วยบน บวก0บวก5บวก3เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่3งวดนะครับเป็นเบิ้ล2งวด เด่นล่าง เลข7เลข2เลข5สายวิ่งสายลูดนะครับชุดวัดใจเน้นไปที่เลข2นะครับ ก็จะได้2ตัวล่างนะครับชุดนี้ 7 ชุดนะครับชุดวัดใจของ2ตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เด่น3ตัวบนสูตรใหม่3งวดนะครับที่เข้ามา หน่วยบนบวก10ล่างบวก1บวก1บวก5บวก1บวก1มาดูสถิติกันครับ3งวดที่เข้ามา มีเบิ้ลมีหามนะครับถึง2งวด เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน4 5 0 1 2นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยฮานอย 10 มีนาคม 2566 สูตรจากการคำนวณนะครับสูตรมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆจะมีหวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาของทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับตัวนั้นจะมี2คลิปนะครับสำหรับหวยลาว แล้วก็ ฮานอยนะครับมีทุกวัน มีให้3ฮานอย พิเศษ1ฮานอยนะครับ แล้วก็ VIP ฮานอยที่2แล้วก็ตัวนี้นะครับ ฮานอยปกตินะครับหรือว่าฮานอยธรรมดา แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับช่องสูตรหวย456ตัวนั้นจะเป็นเฉพาะรัฐบาลนะครับทำไว้ให้2งวดแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับ ใครชอบรัฐบาลไปติดตามกันได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้นะครับจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับซ้ายบนนะครับ ไปตามตรงนั้นกดติดตามกันไว้นะครับจะเป็นเฉพาะรัฐบาลต้องการสูตรไหนไปเม้นกันได้นะครับ นี่จะทยอยทำให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ